มะม่วงใหญ่มากครับ
มะม่วงใหญ่ แล้วก็มัน
อร่อยมาก
มะม่วงมันด้วย
มีสีด้วย
อันนี้ อันนี้ขอต้นของผมนะ
ไหน
บ้า นี่ต้นไอ้แกม
อ่ะตอนนั้นเพิ่นบอกว่าอันนั้นต้นไอ้เกมต้นนั้นเพิ่นว่า
บออันนี้ต้นห้าว อันนี้ต้นขืน
พ่อจำได้บ่ไอ้แกมว่าอันนี้ต้นไอ้เกม
อันนี้ต้นไอ้แกม
เอ้ยต้นไอ้เกม
อันนี้ต้นไอ้แกม
อันนี้ต้นแหม
โมแมน
ต้นพอต้นไหนอะพ่อ
ต้นนี้ อันนี้ต้นเรา
ไหน
เราปลูก
ไหนต้นของไก่
อันนี้เราปลูกเอง
ต้นนี้ อันนี้ก็ใหญ่หน่อยนะ
ขนาดต้นเล็กยังดกเลย
มะม่วง พันธุ์เดียวกันผมไม่
ไม่ใช่คนละพัน
ผมไม่เอาตัวนี้แล้วเออไม่ต้องพูดหรอก ผมไม่เอาอันนี้แล้วผมจะเอาตัวนี้ให้พ่อเอาตัวนั้นเปลี่ยนกันแล้วนะพ่อ
ครับ
นี่
จะไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวมันก็
เอาไปบ่มกันยังวะ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่นะทุกคน
โอ
มาเดี๋ยวผมจะมาชมตอนมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเท้าตัวนี้นะ
้ เถา
อันนี้ก็คือรังมันผึ้งนะ ขังมันไว้
เลี้ยง
เลี้ยงมันไว้
จะถ้าไปซ่องมันจะเป็นไง เฮ้ย มันมี
ไปไกลไปไปไปนำเสนอต้นผักหวานให้แม่นะ เร็ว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 ขายเบี้ยผักหวาน เพาะไปแล้วนะ ไปเบ้า
นี่นะทุกคนผักหวานผม ใหญ่มาก
ปลูกด้วยเมล็ด
ปลูกด้วยเมล็ด พืช
แถวน่าสิง่ายกว่า
แถวนั้นใหญ่กว่านะทุกคน
เราหลง
ท่านผู้ชมแถวนั้นใหญ่กว่านะทุกคน นี่
เราหลง
นี่นี่ นี่นี่ ต้นนี้ใหญ่สุดเลยนะทุกคน
เราจะช่างมันจะไป
อันนี้ก็ใหญ่หน่อยอันนี้ใบสวย อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่ตอนนั้นผมมาใส่ปุ๋ย ผมเห็นงูใหญ่ตรงนี้
พูนอยู่พูน
ตรงนั้น
เออ
เออ ไปนำเสนอขายข้าวโพดต่อ
โอ้ no
อันนั้นก็จะเป็นข้าวโพดนะอันนี้ก็ใหญ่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  อันนี้คือต้นกล้วยปลูกเรียงกันนะอันนี้เรียงสุดเลย
จังซี่ก็อยากนำเสนอข้าวโพด <laughs>
นี่
ไก่ดูสิ
นี่เป็นหมากแล้ว
นี่ ฝักมัน
นี่อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะทุกคน มันคือมายาพิษหรือเปล่า นี่ หอยมัน
นี่พอบ่ม
หอยมันใหญ่มาก
ต้น ต้นน่ะใกล้สูงกว่าต้นข้าวโพด <laughs> ได้อยากหัว
จะสูงเหรอ
เออใกล้สูงกว่าต้นข้าวโพด ไป
นู่นแถวนู่นใหญ่สุดเลย
โอ้ยบ่ใหญ่ดอก
ใหญ่ มันใหญ่
แม่เขากินพีช
หืกินผักหวานน่ะ
ใช่ มามาดูต่อ
เฮ้ย
อะไร
อุ้ยอะไรอ่ะทุกคนมาดูอ่ะ ทุกคนมาดูเดี๋ยว
โอ้ย
ตากล้องมาดูนี่
เราจะมาเก็บผักหวาน
ป้าไปดู
ไม่มีเลย
ไปดูหวายกัน
เพิ่นอยากรีวิว ไป
นี่แม่เบิ้ง
อันนี้ก็
วิธีการดู
อันนี้ก็คือเราตัดหญ้าหมดแล้วนะทุกคน วันก่อนนะทุกคนปีสองห้าหกสี่นะ มันยังหญ้าไม่ขึ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นมะนาว ต้นมะฮง อันนี้ก็ต้นมะนาว อันนี้สวนที่ตัดทิ้งไว้ นี่ทุกคนถึงแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะ มาถึงแล้วทุกคนระวังหนามนะ นี่จะให้ดูหนาม โอ้ย ตรงใบอันนี้มันก็มีนะอย่าคิดว่ามันไม่มี นี่สีเหลืองๆก็มี เราปลูกชะอมไว้ริมรั้วด้วยนะ เสียงอะไรอ่ะ
ปะปะ
เหมือนงูเลย นี่อีกแถวหนึ่งก็จะไม่ค่อยใหญ่หน่อยผักหวาน นี่หวายเรา โอ้มีแต่อันสูงๆเลย แต่พาไปดู อันไม้ไผ่ตอนที่เราขีดแตกนะ นี่เดี๋ยวเรามาพาไปดูนี่ก่อนเกือบเหยียบน้ำนะ
เดี๋ยว
ดูชะอมเรา
รู้จักอยู่บ่ชะอมภาษาลาวว่าหยัง ผักขา
ผักคะ ผักคะ
อันนี้ต้นนี่ยังสิ ต้นยางนาจะ
ต้นยางนา
จะจะ จะจะเอาเชื้อเห็ดละโงกมาใส่ใต้มันไว้ใต้ต้นให้มันเกิดเห็ดละโงก
มาดูต่อมาดูต่อนะทุกคน
ครับครับครับ
มานี่ครับ
อะไร
มานี่เร็ว
ให้ดูอะไร
จะตามพ่อผมไป
พ่อจะหาอะไร
หน่อไม้ตรงที่เราขี้
ไม่อันนี้เรียกว่าหน่อไม้บงหวานนะคะ
นี่
เพเห็ดน้ำผึ้ง
นี่
กินสด กินดิบกินดิบได้หน่อไม้ตัวนี้กินดิบได้
หอมด้วยนะ
เอาไว้
ไหน
เอาไปจิ้มกับรสดีอร่อยนะ
เอาไว้
ผมชอบรสดีนะ
สองหน่อแล้ว
หน่อไม้เพชรน้ำผึ้งบอกไอ้หนึ่งซื้อมันยังเกาะ
มึงหวาน
บงหวานเพชรน้ำผึ้งซื้ออลังการมากๆเลย
นี่อันนี้ก็กินได้
มีอยู่สามต้น ซื้อมาต้นละเท่าใดก่อนนี่ร้อยห้าสิบบ่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูหมากกระทกลก
บ่มีแล้วเบิดแล้ว
มีแต่ว่ามันเท่าหมดแล้ว
มันไม่ใช่งาม เนี่ยนะบางต้นผักหวานต้นนี้งามงาม
ใช่แล้ว
ลาวเตอะ
แต่ว่าเราชอบตัวนั้น เนี่ยตัวนั้นน่ะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมเราชอบตัวไหนมาดูนี่
ตัวไหน
มาดูสิ
โอเคนี้แหละไกด์แม่จะเรียนหนังสืออยู่แบตจะหมด
โอเค บ๊ายบาย